ท่านผู้ชมครับวันนี้จับตาการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพราะว่ามีการยื่นญัตติด่วนมาตรการถวายการอารักขาขบวนเสด็จนะครับติดตามรายละเอียดจากผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดจากที่นั่นนะฮะคุณสรทันเหมพิพัฒน์ครับ
ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรครับมีการเสนอญัตติด่วนจากพรรครวมไทยสร้างชาติว่าโดยมาตรการถวายความปลอดภัยขบวนเสด็จครับเพื่อให้เป็นมาตรการที่ชัดเจนต่อผู้ที่กระทำการไม่เหมาะสมครับ การประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ครับเริ่มเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาโดยขณะนี้ครับมีญัตติด่วนจากพรรครวมไทยสร้างชาติที่ขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาทบทวนมาตรการอารักขาถวายความปลอดภัยขบวนเสด็จให้มีความปลอดภัยเพื่อป้องปรามพฤติกรรมขัดขวางขบวนเสด็จอันก่อให้เกิดอันตรายหรือเสื่อมเสียพระเกียรติยศรวมถึงให้ทบทวนมาตรการในการดำเนินการกับคนที่มาก่อกวนขัดขวางขบวนเสด็จ โดยก่อนเริ่มการประชุมครับนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสราชบุรีในฐานะโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้กล่าวว่าการเสนอญัตติในวันนี้ถือเป็นญัตติด่วนด้วยวาจาที่จะมีการอภิปรายต่อประเด็นดังกล่าวและได้เคยแจ้งในที่ประชุมพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยว่าได้กำชับให้สสของพรรคติดตามการอภิปรายในวันนี้อย่างต่อเนื่องเพื่อให้สมาชิกอภิปรายในประเด็นของญัตติที่เสนอเท่านั้นถ้ามีการอภิปรายนอกประเด็นสสของพรรคก็จะได้มีการทักท้วงจึงมีการขอให้ประธานสภาได้ควบคุมการอภิปรายให้อยู่ในประเด็นนี้
ก็มีการกำชับให้สมาชิกอภิปรายในประเด็นของญัตติที่เสนอเท่านั้น
ครับ อืมอืม
โดยถ้ามีการอภิปรายนอกประเด็นค่ะสสของพรรคจะได้มีการทักท้วงจึงมีการขอให้ประธานสภาได้ควบคุมการอภิปรายให้อยู่ในประเด็นนี้เพียงประเด็นเดียวเท่านั้นและในประเด็นอื่นๆที่อยู่นอกเหนือจากญัตติจะไม่สามารถอภิปรายได้ถ้าใครจะอภิปรายในเรื่องสิทธิหรือเสรีภาพคงจะต้องเสนอญัตติเข้ามาใหม่ และสำหรับกรณีที่พรรคฝ่ายค้านบางคนไม่เห็นด้วยกับญัตติดังกล่าวก็เป็นสิทธิที่สามารถแสดงออกได้ซึ่งเรื่องนี้เป็นมติของวิปรัฐบาลแล้วก็ต้องดำเนินการตามระเบียบการอภิปรายนี้ก็เพื่อต้องการยึดกฎหมายให้เป็นไปตามหลักนิติรัฐเพราะเป็นสิ่งสำคัญและต้องตรงไปตรงมาค่ะ
ในส่วนของฝั่งรัฐบาลเนี่ยทุกพรรคการเมืองให้ความสนใจในประเด็นนี้มากนะครับเพราะว่าเป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความวิตกกังวลแล้วก็มีความห่วงใยนะครับในความปลอดภัยในขบวนเสด็จพระราชดำเนินฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สสฝั่งรัฐบาลจะได้เสนอให้รัฐบาลเนี่ยรับรับไปดำเนินการนะครับในในญัตตินี้ครับ คือเท่าที่ฟังนะครับจากที่สสพรรคก้าวไกลบางท่านได้ออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาก็อยากจะให้ เวทีสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้เป็นเวทีในการที่จะได้พูดคุยปัญหาในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าอย่างที่ได้ เรียนไปแล้วนะครับว่ายติเรื่องนี้เนี่ยเป็นยติในการ พิจารณาเรื่องของมาตรการในการถวายอารักขาถวายความปลอดภัยในขบวนเสด็จฉะนั้นเรื่องอื่นที่ที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คงไม่สามารถพูดได้เพราะว่าข้อบังคับสภาก็ต้องพูดในประเด็นญัตติที่เสนอ
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมนายชูศักดิ์ ศิรินิลรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะวิปรัฐบาลนะครับก็ได้เปิดเผยถึงการเสนอญัตติด่วนของพรรคร่วมรัฐบาลบอกว่าเป็นมติวิปรัฐบาลตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับให้พรรครวมไทยสร้างชาติเสนอได้นะครับเนื่องจากเห็นตรงกันว่าเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมและท้ายที่สุดครับสภาผู้แทนราษฎรก็ต้องพิจารณาว่าจะให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อหรือตั้งเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญแต่ส่วนตัวมองว่าให้รัฐบาลพิจารณาหามาตรการอันนี้ก็จะดีกว่านะครับและการอภิปรายในวันนี้ก็จะมีพรรคเพื่อไทยร่วมในการอภิปรายในส่วนของฝ่ายรัฐบาลด้วยครับ